เอามาซุปเปอร์ เรามาซุปเปอร์กันวันนี้เช้าวันอาทิตย์
Done.
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน แม่ซื้ออะไร พริกน้ำส้มเส้นหมี่แป้งข้าวโพด กึ๋นไก่นี่น่าเอาไปกินเนาะ โอ้ ฮะ อยากกินเส้นหมี่ผัดอย่างเงี้ย ไม่รู้ พ่อเจี๊ยบอยากกินไหม ซื้อไปผัดกินไง เอาไปกินสักห่อ กินแบบผัดผัด อยากกินเส้นหมี่ผัด คือเอ็นเข็น หลบเขาลูก เออ หลบเขางั้นน่ะ เขาจะได้ไปได้ แต่เราจะกินอะไรกันอีกล่ะลูกเอ้ย ตีนไก่นี่ไง
หนูไม่กิน lunch นะ
หืม
หนูไม่กิน lunch
หนูไม่กินลันช์
เออ
ทำไมอ่ะลูก
ไม่อยาก
ไม่อยากกิน
ไม่อยากกินอันนี้
ไม่อยากกิน anything เลยเหรอ เอาเข็นรถมา
เอามาทำ
ไก่เป็นตัว
เอาไป carry อันนี้เรา
ฮะ หนูเข็นเลยช่วยแม่เฮลอ่ะ เฮลแม่ดิ จะเอาอะไรดี นึกไม่ออกว่าจะกินอะไร จะจดมาแล้วแหละ แต่อยาก
No.
มาดูในตู้แช่แข็งนี่ดี กว่า
I can't read.
เออ ชูรส
Uh,
ฮะ
can't read.
ชูรสที่บ้านหมด
I can't read this. อ่านไม่ได้
อันนั้นมันไทย ภาษาไทย หนูอ่านไม่ได้หรอก มันมีชูรส
ไม่มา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 
ยี่ห้ออะไรมั่ง
ไอ้บอก E N L
แล้วกินยี่ห้ออะไรมันถึงจะดีล่ะ อันนี้ไต้หวันนะเนี่ย เอา เอาชูรสไต้หวันดีกว่าวะฮะ
มามา อันนี้ E N L N
เออ อืม
L N เอ๊ะ
เออ อันนี้นี่มันโต๊ะ อันนี้ product of ยู เอส เอ เนี่ย เรากินยี่ห้อไต้หวันบ้างดีกว่า เผื่อมันจะอร่อยมั้งชูรสเนี่ย มันมีอร่อยไม่อร่อยนะชูรสเนี่ยนะ อันนี้ก็ไต้หวัน เอาละชูรสยี่ห้อ Product of ไต้หวันนั่นนี่ มันจะแซ่บขนาดไหน ชูรสไต้หวันเนี่ย ลองดูกัน โอ้ปลาสลิด โอ้เบลเลอร์เลยปลาสลิด ใหญ่มาก ปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกเนี่ยอร่อย วันนั้นเราไปย่างกินนะอร่อย วันนั้นที่ย่างบาร์บีคิวอ่ะอร่อยดี เนี่ย เอานี่ปลาหมึกเดี๋ยวไว้ไปย่างให้พ่อเจี๊ยบกันวันนั้น วันนั้นพ่อเจี๊ยบไม่ได้กิน
นี่ heavy
อืม อร่อย เนี่ยวันนั้นที่ย่างกินนะเนื้อนิ่มๆอร่อยมาก หลบเขาลูก
ทำไมว่าต้องจอดตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้อะ วันนั้น เนี่ย ปลาช่อนที่เอาไปวันนั้นอร่อยนะ มันปลาชะโดเปล่า snakehead ควรไม่ใช่ปลาช่อนมันตัวใหญ่ มันจะเป็นปลาชะโดเปล่า
น้อยเขียนเอง
ฮะ
น้อยเขียนเอง ไม่รู้
แม่กลัวมันเป็นชะโด
ฮะ
เนื้อมันแดงบางตัวก็แดงตัวก็เหลือง
เออบอกอยากเอา red เอา red
แต่ไม่เอาอ่ะ เอาไปวันนั้นตัวใหญ่ก็กินไม่หมด
อ่าฮะ
หอยแครงก็มีแต่ไม่ค่อยอร่อยอร่อยหอยแครง แข็งหอยแครง
นี่อ่ะ
นี่ก็ปลาช่อนเหมือนกันเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ อาม
ปลาเหมือนกันนะ ปลาเหมือนกันแต่ไม่รู้ปลาอะไร หรือเราจะเอาไปดีนะไม่ต้องเอาอันนี้ตัวใหญ่ ตัวหลายสิบบาทอยู่นะเนี่ย แต่อร่อยนะเนี่ย
Too big.
ฮะ
Too big.
อืมซื้อไปแล้วมันทอดแล้วกินไม่หมด เอาไปเหรอลูก จะเอาเหรอ
เอาเปล่า
ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
เอาเปล่า
ตัวใหญ่มากอ่ะ
เอาไม่เอา
ตัวใหญ่มาก
มัน on list ของไม่อ้อยป่ะ
ไม่ออนหรอกแล้วแม่ก็มาซื้อไปงั้นแหละ
โอเคเออไม่ on list
กินไม่หมด แต่ก็เอาไปเก็บไว้กินได้นะ กินจนเบื่อเลยอ่ะ
เอาป่ะ
เอาเถอะตวง กินทีเบื่อไปเลย แล้วก็ไม่อยากจะกินอีก เอาหอยไปกล่องนึง เอาเราคนชอบกินหอยเอากล่องนี้ ถุงแม่จะพอไหมเนี่ย แม่ต้องออกเอาไปเอาถุงข้างนอก
ก็บายหนึ่งไม่ได้เหรอ
ฮะ
บายหนึ่งไม่ได้เหรอ
เออนี่แป้งข้าวโพด อ่ะ ก่อนแป้ง ฮะ
Big one.
อะไร มานี่ ซื้อหมูหน่อย ชิ้นหนึ่ง
Big one for me.
เขียว
แข่งไม่ได้
ทำไมอะ
ไม่ชอบแข่งกินข้าว
เดี๋ยวแม่ซื้อหมูก่อน นี่ก็ปลา ปลา
I think the last one, take this one.
สามบาทสี่บาท
Oh, oh, bigger.
ปลาเยอะ ก็หมูสารพัดหมู
Four? Yeah.
ปลา อันนี้อะไรหมู
How many?
One, take number four from here.
โอ้ รอนานด้วยหมู ค้าเยอะ รอหมูอยู่
รออยู่น้อย
ฮะ
รออยู่
ไม่มีคน ซื้อเยอะอย่างเงี้ยคนเนี้ย
สั่น
โอ้
I want to see one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Okay.
That's it. Thank you.
ไม่รู้เอาไปงั้น
Wait, wait, wait. Who is the next? You? One? Only one? Yeah. Only one, huh?
ความสั่น
หืม
ความสั่น
อย่า
Liha, no cut?
แม่
No cut?
อะไรแบบ
Uh-huh.
Nhưng trong quanh món. Đây, đây, đây.
Here?
Không, trong rồi. Không, trong nữa. Ờ, ok.
Okay.
Ờ, thank you.
That's it? Thank you. You.
One piece.
One?
Yeah.
Yeah, one box soybean ten. One box soybean ten.
ชิ้นเดียวก็ตั้งห้าเหรียญแล้วเหรอ หนักไหมวะ
Anything else?
No, thank you.
That's it?
Yeah.
Okay, for you.
เคเว่น ไป ได้แล้วหมู โอ้ยช็อปนาน เคเว่นไปว่ายน้ำ มาเข็นมา
More can.
เข็นอ้อมไปทางนู้นก็ได้
ไป more can.
ตรงที่ไม่มีคนอ่ะ
More can.
เห็นไหม
เอ๊ะเอ๊ะร่วนหนึ่งทำหนึ่งทำ
อ่ะเข็นไป อ้อมไปตรงนู้น
ว่าไปบ้านได้เปล่าไม่รู้ไปไหน
อ่ะไปแม่ไปเอง เออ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 อันนั้นเราไม่มีเลย
Rồi mình lâu nè, cua giả nè.
เคเว่นเข็นรถหายไปแล้ว มีแป้งทอด แป้งหอยทอด แป้งทอดไก่ แป้งทอดไก่กรอบพริกไทยน่าเอาไปลองเนาะ
ไม่ได้
นี่ แป้งทอดไก่กรอบกระเทียมพริกไทยน่าไปลองไหม
Yes.
Yes อะไรอะ
Yes.
พริกไทย
นี่อะไร
เอ้ยไม่ใช่ไอ้นั่นงา
นี่อะไร
อ่านดูซิภาษาอังกฤษนะลูก เอ้ย ถามแม่
Dried season.
เออ นั่นแหละ เออ นี่ อันนั้นหาซื้อ ไม่มีอะ
Salmon, dry salmon.
เรากินต้มเนื้อบ่อยเอาไปสองอันเลย
สามอัน
พอ พอได้กินต้มเนื้อ
ว่าเอาขนมปะ
หึ
ไม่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 
ไหนขนม
ไม่อยากเอา
ขนมนี่ก็มีนะนี่ เหมือนบ้านเราไหมนี่ Product of เวียดนามปะ
เอาเปล่า
Product เวียดนาม
Season cookie.
แมวอะ ตาม list แม่ได้อะไรตาม list แล้วบ้าง เอามาดูดิ
ไม่มี list
เอามาสิลูกแม่รีบ แป้งข้าวโพดได้แล้ว เส้นหมี่ยังไม่ได้
มาถ่ายอ่ะ
เส้นหมี่พริกน้ำส้ม ปูดองอ่ะไป
เอาอะไร เอาอะไร เอานี่นะ
โน
ชอบพี่นะ
เราไม่ซื้อปิดเทอมอย่าเอา snack เข้าบ้านไม่งั้นจะนั่งกินนอนกินแต่ snack จะอ้วน ไปต่อ
เอ๊ะ
เออ รถจอดไว้อะไม่ต้องมา อาจจะเวียนหัวนิดหน่อยต้องหลบคน ต้องหันกล้องหลบคน ไป
เอาอะไร เอาอะไรอีกอ่ะ
ไปทางนู้นได้อะ
Corn.
อันนี้อะไร ข้าวปุ้นเหรอ มีแบบสำเร็จรูปด้วยเหรอ
เสร็จรูปนี้เหรอ
แบบพร้อมทานเนี่ยก็แกะมาก็ทานได้เลย นี่ปลา
เดี๋ยวไม่ต้อง
ลูกชิ้น ชิ้น หมูบดนะ เหมือนจะกี่บาทก็ไม่รู้ ไม่เอาปูยี่ห้อนี้ มีมีอีกยี่ห้อใหม่ไหม
No.
ชิ้นเนื้อ แช่แข็งเป๊กเลย
ไม่ใช่นี่นะนี่
เดี๋ยวมันก็เอาอันนี้ไปอันนึง อันนั้นไม่เอา เอาลูกชิ้นเนื้อไปกิน นี่ถุงเบ้อเร่อเลย ถุงละกี่บาทเนี่ย ซื้อถุงใหญ่นี่ถุงละกี่บาท
โอเคซื้ออะไรอีก
อันนี้มันมีมีเอ็นด้วยนะ
ไม่เอาไม่อ้อย
อันนี้ไม่มีเอ็น
ไม่อยากไปเช่น
เอาไป
อะไรอีก ไปยัง
หาอยู่ใจเย็นๆพริกเราไม่มี
เอ๊ะ
ไม่มีเอาไม่เอาอันนั้นไม่เอาเพราะว่า บ้านมีแล้วปูมีแต่ยี่ห้อนี้เหรอ มีแต่ยี่ห้อนี้เอายี่ห้อนี้แหละ
Yes อันนี้มันอะไรอ่ะ น้ำใช่
น้ำจิ้มไก่เคเว่น จิ้ม ไก่
Pick one. No, I want to pick one.
โนแม่พลอยไม่ต้องพริก เอาไป จิ้มไก่ อาจจะเวียนหัวบ้างเล็กน้อยนะจ๊ะ
Yeah.
ก็ต้อง
I'm tired.
แพทไม่มีที่กันสั่น
นี่นะ
เวลาใส่ เดี๋ยวหาเครื่องปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวก่อน จะมีเครื่องปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยว นี่นะขยับไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยยี่ห้อนี้อร่อยเนี่ย เนี่ย เตี๋ยวเนื้อเนี่ยยี่ห้อนี้อร่อย
You never had no I used none before.
ว่าไม่ค่อยได้กินอย่างนี้พอเจี๊ยบกินก๋วยเตี๋ยวบ่อยก็ซื้อไป เมื่อก่อนซื้อที่ เอฟ เอฟ มันปิดไปแล้ว
Mm, that's after that.
ก็ ซอสผัดพริกไทยดำ
Um, move, move.
หาน้ำก๋วยเตี๋ยวอยู่
Hey.
พริกเผา ไม่มีแล้วน้ำก๋วยเตี๋ยวก็มียี่ห้อนั้นยี่ห้อเดียว
ไม่ได้เลยอ่ะ
ซอสผัดไทย
อืม
ใจเย็นๆแม่ยังไม่ได้ของครบเลย
ไม่ไม่ อ่ะ
เคเว่นก็เร่งแต่แม่ ดูเหรียญสองเหรียญ เออปอน เคเว่นมานี่ ขนมปัง เราจะเอาผักไหมอ่ะ แผ่นปอเปี๊ยะยี่ห้อนี้ไม่อร่อยนะ ยี่ห้อนี้อร่อย บางไม่หนา ที่เขาใช้ จะมีแค่นี้เนาะ โอเค ซื้อผักอะไรมั่ง <laughs> ดูผักก่อนดูผัก
Yeah,
แม่จะได้จดผักมาไหม
หนูเจ็บ finger ของหนูแล้ว
ดู list แม่หน่อยดิแม่ได้ครบยัง พริกน้ำส้มยังไม่ได้เส้นหมี่ ขาดพริกน้ำส้มกับเส้นหมี่
ใช่หนูรอตรงนี้นะ
ขาดพริกน้ำส้มกับเส้นหมี่ kale each เป็นอย่างนี้เหรอ
แม่ว่าหนูเจ็บมากแล้วนะ
kale โอ้ถั่วงอก ถั่วงอกอันเท่าไหร่อ่ะ bean sprout บาทกว่า
Fifty cents.
เอาไป กินกับ
Bean sprout, one dollar and forty nine.
เอาไปกินกับ
Dollar forty nine.
มันเป็นเงี้ยเหลืองๆเขียวๆอ่ะไปอันนึง แม่จะไปกินกับ
Alright.
เดี๋ยวแม่เอาไอ้นี่ก่อน
Yep.
แม่เอาถั่วงอกก่อน ถั่วงอก
Cucumber.
Cucumber เหรอ อันลูกใหญ่ๆไม่มีอ่ะ มีแต่ลูกเล็กๆ
Never mind. No, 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 no. That's okay. That's okay, Mom. That's okay. Okay, yeah. Yeah. Yeah, that's me up.
เดี๋ยว เออ ไป เอาไปอันนึง
Uh,
เดี๋ยวไป swimming อ่ะ เดี๋ยวสาย swimming อ่ะถั่วงอกขาดไม่ได้ เว้นเอาใส่ถุงอ่ะ เออเนี่ยใส่ถุง หอมผักผักชีเรายังอยู่ แต่ต้นหอมหมด เดี๋ยวแม่ไปเอา พริกน้ำส้มกับเส้นหมี่ก็เสร็จ มาทางนี้นะ เดินไวหน่อยเคเว่นจะไปว่ายน้ำละ ไหนพริกน้ำส้ม อ๋อพริกน้ำส้มอยู่ตรงนู้น ทางนู้นทางนู้นพริกน้ำส้ม ทางนี้ เมื่อกี้เดินผ่านลืม นี่พริกน้ำส้ม
อืม
เส้นหมี่ยังไม่ต้องเอาก็ได้ยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเอา
ไปแล้วเนี่ย
เอามาม่าไป
มาบอกว่าไม่เอาเส้นนี้ วันไม่เอา
เอายำเอายำ โอ้นี่มันเป็นน้ำมันต้องแบบแห้งนะ
Yeah, I saw you don't use water.
มีน้ำก็มี เอาไปชิมก็ได้อะ
ไม่เอา
บอกเผ็ด บอกแบบเผ็ด เอาเป็นน้ำอะไรก็ได้ อ๋อมีแบบแห้ง หืม
ที่ไหนอ่ะ ไปแล้วยังไปรอจะคอนะ
ข้างในนี้ก็มีแบบ
ไปรอนะคอนะ ว่าจะเอาอีก
เอาอีกอันหนึ่ง มันก็ยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละ
เราอยู่คิดอันหนึ่งนะ
อ๋อ นี่ไงแบบแห้งแหม
เอาสองอันนั้นน่ะก็จะเอาหมดเลย
เออ แม่หาแบบแห้งเนี่ย
อันนั้นไม่ใช่
แห้ง นี่แบบแห้งฮะ
อาม อันนั้นไม่ใช่
มันก็ยี่ห้อเดียวกันอะ ซัมยังเหมือนกัน โอเคไปละ คิดตังค์ละบ๊ายบายก่อนเคเว่นบ๊ายบาย
ไปแล้ว เออ